อ่ะโอเคครับก่อนอื่นเลยตอนนี้เราเพิ่งผ่าน quest ของเคย่ามาหมาดๆนะเพิ่งได้ตัวเคย่ามาอ่ะทีนี้ มันบอกว่าเอ้ยไม่สามารถทำ quest ต่อได้นะเพราะเวลยังไม่ถึงเวล10นะครับถ้างั้นทำไงดีอะ ตอนนี้มี quest อะไรทำได้บ้างที่เราได้ EXP ไวๆฮะก็คือไปทำ quest ของเคย่านั่นเองคุ้มทรัพย์โจรสลัดฮะไป quest ขุมทรัพย์โจรสลัดของเคย่าครับ quest บอกว่าให้ warp ไปที่ในเมืองฮะเราจะ warp ก็ได้หรือจะเดินก็ได้ถ้าเกิดใครที่แบบว่ามีเวลาว่างอยากเล่นก็สามารถเดินได้ระหว่างทางก็จะมีของให้เก็บนะฮะแต่ส่วนตัวผมขออนุญาต warp แล้วกันนะเพื่อความรวดเร็ว warp ก็ได้แต่ความจริงแล้วผมไม่ค่อยอยากให้ warp เท่าไหร่นะฮะถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้เดินเก็บของระหว่างทางจะได้เปรียบกว่าในเรื่องของการฟาร์มทรัพยากรนะฮะถ้าเป็นไปได้อย่า warp ถ้าเดินได้เดินถ้ามีเวลาเล่นแนะนำให้เดินแต่ถ้าคนที่ไม่ค่อยมีเวลาเล่นก็ warp เอาก็ได้ครับ แต่คนเดินจะได้เปรียบกว่าไง คนเดินจะได้เปรียบกว่าคน warp แล้วก็เข้ามาคุยกับเคย่านั่นเองครับ
まずい。これは、おお、旅人、恩人。
うわ、
ここじゃ、そう。
な。
quest เริ่มต้นแล้วฮะเป็นขุมทรัพย์โจรสลัดของเคย่า เรื่องสุดเลยคร่าวๆก็คือเคย่าต้องการจับโจรครับ แล้วเคย่าก็หลอกใช้เราให้เราแบบว่าไปหาขุมทรัพย์ซึ่งเราก็จะไปกระจายข่าวที่กิลด์นักผจญภัย พอเรากระจายข่าวที่กิลด์นักผจญภัยปุ๊บโจร มันก็จะแบบว่าดักฟังเราอยู่ ทีนี้พอโจรดักฟังเราอยู่แล้วก็ตามสืบตามเรามาปุ๊บก็จะไปเจอขุมสมบัติ ทีนี้โจรมันก็จะโดนเคย่าจับในที่สุดครับ
この辺なら大丈夫だ。
spoil ให้เรียบร้อยแล้วจบ
誰か
<laughs>
俺個人、
安心。
実は。
へえ。
いやいや、半分。
ใครอยากอ่านในเรื่องรายละเอียดก็ไปอ่านเองแล้วกัน
ほら、見ろ。この、
ปอยแบบ
母親のくせ毛が子供に
สั้นๆ จบไว
แค่นั้นแหละ แค่นั้นแหละ spoil แค่นี้พอ
手に、けどな。
เนี่ย สมบัติสมบัติสมบัติ
一つの手にする。
<coughs>
もともとは、その真剣の、しかし、争いを避けるため、いやー、信じが。だが近頃、ある、その、
そりゃダメだ。とにかく安心。
ほう、助かるぜ。
なあ、どうだ？とりあえず、遺跡のことなら。
โอเคครับ ตอนนี้เราก็รับ quest มาแล้ว เราก็ต้องแบบเดินทางไปที่กิลด์นักผจญภัยเพื่อสอบถามข้อมูลนะฮะที่เราได้มาจากเคย่าอ่ะแล้วก็มาที่กิลด์นักผจญภัย แล้วก็มาคุยกับหัวหน้ากิลด์นักผจญภัยที่ชื่อไซรัสนะฮะคุยไป
よう。
ทีนี้เราก็เลือกกดที่พี่ quest ครับ
おっと、天空の超超それでサイリスさん。
アルカディア、でも。
เรียบร้อยนี่โจรแล้วก็ดักฟังเราอยู่เห็นไหม
めぼしい手がかりを見つけられなかったな。
แล้วกลับไปรายงานกับ เคย่าครับ
さすがは真剣の隠し場所だ。とりあえず、もう一度ガイアに会いに行こう。
โอเคเรากลับมาหาเคย่านะครับ
戻っ。
うん。あ？
いや、そこでだ。知り合い。
本当か？
そう、ま。
そうとわかれば。
その、俺も、もちろん上。
ทีนี้อ่ะ quest ต่อไปนะฮะเราก็ต้องออกไปพบเจอกับ สายข่าวที่จุดนัดหมายนะครับแล้วสายข่าวอยู่ที่ไหนฮะอยู่ข้างนอกครับเราก็ warp ออกไปเลย แล้วก็วิ่งไปวิ่งไปไปเจอสายข่าว
あそこ、見ろ、あの子が危ない。風神。おい、
ありがとう。
これぐらい。
旅人？
それじゃ。
情報屋は人脈をもちろん。
や、ん？
それじゃあ湖も。
に。
この情報が記されている紙には
ทีนี้ตรงนี้เป็นแผนที่คำบอกใบ้ว่าเอ้ยกล่องสมบัติมันอยู่ตรงไหนของเมืองนะ
オンライン
これを、でもこんなもん。ま、
この紙は。
ひひ、水、おい。
ทีนี้เราก็ warp กลับเมืองครับ เอาละ ดูจากในรูปแล้วมันก็น่าจะอยู่ตรงกังหันลมสักอันไหนสักอันหนึ่ง ซึ่งผมเดาว่าเป็นอันนั้น ไม่รู้ว่าจะเดาถูกป่ะลองเดาดู ผมเห็นกล่องละ ตรงตึกตรงนี้เขาเรียกว่าตึกกิวนะ กังหันลมตรงนี้ เห็นกล่องแล้วเห็นไหม ปึ๊บปึ๊บปีนเก็บเปิดกล่อง เรียบร้อย
見せて見せ。彼女は彼のこと、今回も絵がついているな。もうダメだ。とにか
อยู่ใกล้ตึกกิวเลย ต่อไปก็มันต้องมาข้างล่างตรงนี้ครับซึ่งเรายังไม่ได้เปิด map เดี๋ยวเราต้องไปเปิด map ก่อนนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยเราก็ warp ออกมาข้างนอกนี้ แล้ววิ่งไปเปิด map กันนะครับ โอเคเรา warp มาตรงนี้ปุ๊บเราก็เดินไปเปิด map ฮะเพราะว่าเรายังไม่เปิด map เราต้องเปิด map ตรงนู้นก่อนไม่งั้น quest เราก็เดินไม่ได้ครับ แล้วก็วิ่งไปเปิด map กัน วิ่งตามทางไปเลยครับเจอของเก็บของฮะ เจอพวกผลไม้ก็เก็บให้หมดฮะอย่าให้เหลือครับ อย่ามองข้ามนะของมันต้องใช้ครับ เจออะไรวิบวิบวับเก็บให้หมดครับอย่าให้เหลือฮะเก็บไป <coughs> ช่วงนี้ของเราไม่มีฮะเราต้องเก็บ เอาไว้ทำอาหารเอ่ยอะไรเอ่ยฮะของต้องใช้นะครับ เจอมอนมอนเป็นเลือดเป็นชื่อหลอดสีเหลืองแสดงว่ามอนเวลเยอะนะครับ เปิดด้วยไฟก่อนเลยอย่างแรกครับเสร็จแล้วก็เอาลมเป่า ลิซ่าปล่อยฟ้าหน่อยไหม พอไฟฟ้าผสมไฟปุ๊บจะทำให้เกิด overload ครับ กดเปิดกล่อง
旅の収穫だね。
เราก็เดินทางไปข้างหน้าเป็นหมู่บ้านนะฮะเป็นหมู่บ้าน เราก็แวะเก็บของเก็บผลไม้หน่อย เก็บให้หมดครับ พยายามเก็บของรูดของให้หมดทุกอย่างที่เรารูดได้นะครับ เก็บไป เปิดสวาปครับ เสร็จแล้วเราก็วิ่งมาเราก็จะวิ่งไปที่หลังหมู่บ้านนะตรงนี้เป็นหมู่บ้านใช่ไหม แล้วก็เจอดอกไม้เราก็เก็บดอกไม้ก่อน ผมก็จะวิ่งไปหลังหมู่บ้านเพื่ออะไรฮะเพื่อไปเปิดสวาปครับ เจอดอกไม้เต็มเลยฮะงั้นเราเก็บดอกไม้ก่อนแล้วกันครับ โอ้ stamina หมดฮะอย่าลงน้ำครับเดี๋ยวเราจมน้ำตายฮะ ยืนรอ stamina ก่อน เจอปลาจับปลาครับ วิ่ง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  วิ่งไปเก็บของฮะเจอน้องกระรอกเอาดาบวิ่งเข้าไปฟันก่อนเลยอย่างแรกครับ อย่าให้มันหนีไป เก็บของ ในเรื่องเมืองน้ำผมให้1 ล้านเต็ม 10โอเคตอนนี้เราก็วิ่งไปครับ ข้างหน้านี้ก็จะเป็น ทางไปเปิดเสาวาร์ปใหญ่หรือเสาฮิวนั่นเองเพื่อเปิดแผนที่ตอนนี้หน้าจอแบบเป็นแผนที่มืดๆนะฮะ เราต้องไปเปิดเสาฮิวก่อนนั่นเองครับ ผมกำลังวิ่งเปิดเสาฮิวในแผนที่ถ้าเกิดใครแบบหลงทางสามารถเปิดแมปขึ้นมาได้นะฮะแล้วก็กดไปที่เสาฮิวแล้วกดนำทางแบบนี้ เราจะได้ไม่หลงทางนะฮะ ทีนี้ก่อนที่เราจะเปิดเสาฮิวได้เราต้องสู้กับ monster ที่เป็นผู้พิทักษ์ธาตุลม
ここの心臓は、あの怪物の影響を受けてるみたいだな。そいつを倒せば、心臓を取り巻く封書を払えるんじゃないか？
ちょっとビリビリさせないとね。逃がさないわよ。 <laughs> やみつきにならないでね。逃がさないわよ。
風神。
これ。
しびれなさい。はっ。はっ。はっ。逃がさないわよ。これはお仕置き。はっ。はっ。
โอเค พอเราเคลียร์ มอนเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็สามารถเปิดเสาวาร์ปใหญ่ได้ครับ แมปเก็บของที่ขวางหน้าทุกอย่างครับ แมป เปิดเสาวาร์ปใหญ่เพื่อเปิด map ฮะ เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราเปิดวาร์ปได้แล้วครับ นี่คือทำคลิปเพื่อผู้เล่นใหม่โดยเฉพาะเลยเนี่ย ทำแบบละเอียดสัสๆ